สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วันที่ สี่ ใน trip Hokkaido ของเราครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิป สาม ของ trip Hokkaido นะ อย่างที่เราบอกไว้ในท้ายคลิปของโนโบริเบสึว่าเรามาจบที่รอบๆทะเลสาบโทยะใช่ไหม ซึ่งถ้าเรามองจากทะเลสาบโทยะไปไกลๆเราจะเห็นภูเขาไฟลูกหนึ่งชื่อว่าภูเขาไฟ Yotei แต่ว่าตอนนั้นเรามองไม่เห็น เพราะว่ามันหิมะตกเมฆครึ้มหมอกเยอะมองไปไกลมองไม่เห็นมองแค่ให้สุดทะเลสาบยังแทบจะทำไม่ได้เลย แต่ว่าวันนี้ครับ เราอยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลสาบแล้วแล้วก็หิมะไม่ตก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนู่นตรงนู้นภูเขาไฟ Yotei ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่คนที่มา Hokkaido จะมากัน คืออาจจะไม่ถึงกับไปภูเขานั่นเลยนะ แต่ว่าก็มามาชมวิวรอบๆ ซึ่งปกติแล้ววิธีชมวิวที่ง่ายสุดคือดูจากรอบทะเลสาบโทยะเพราะมันติดเมืองแล้วก็ได้วิวที่แบบมีทะเลสาบมีเกาะกลางทะเลสาบและภูเขาไฟทุกอย่างอยู่ในเฟรมเดียวกัน แต่ว่ารอบนั้นเราไม่ได้เราก็เลยต้องมาที่นี่ครับ ซึ่งภูเขาไฟ Yotei ที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงนู้นไกลๆเนี่ยนะครับมันเป็นภูเขาไฟที่กำลัง active อยู่นะ เช่นเดียวกับภูเขาไฟอีกหลายๆลูกในประเทศญี่ปุ่นที่ active อยู่ เพราะว่าญี่ปุ่นอยู่ตามแนววงแหวนแห่งไฟนะเหตุผลที่ญี่ปุ่นมีออนเซ็นมีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ทั่วประเทศก็เพราะว่าประเทศตั้งอยู่แนวปล่องภูเขาไฟเนี่ยแหละ ตัวภูเขาไฟ Yotei เนี่ยมีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เมตร โดยประมาณมันอาจจะสูงขึ้นกว่านี้ได้อีกนะ เพราะปกติภูเขาไฟมันจะค่อยๆสูงขึ้นทีละนิดทีละนิดนะเนาะ ซึ่งจากความสูงแล้วมันก็ไม่ได้สูงมากเนาะ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเมตร ดอยอินทนนท์น่าจะสูงกว่า แต่ว่าชื่อเสียงของมันอ่ะมันมาจากวิวเว้ย เพราะว่ามันเป็นภูเขาไฟเดี่ยวๆที่อยู่กลางทุ่งกว้างๆ แต่เราก็เพิ่งคิดได้ว่าปกติภูเขาไฟมันก็เป็นภูเขาไฟเดี่ยวๆกลางทุ่งกว้างๆอยู่แล้วนี่นะ เพราะว่ามันผุดขึ้นมาจากตรงกลางอ่ะ มันไม่เหมือนภูเขาปกติที่เกิดจากการที่แผ่นดินสองชิ้นมาชนกันแล้วดันขึ้นเออมันก็ต้องเออพูดเลยวะเนี่ย แล้วก็อีกชื่อหนึ่งของตัวภูเขาไฟที่เนี่ยจะชื่อว่าเอโซฟูจิ ฟูจิก็เหมือนภูเขาฟูจิอันมีชื่อเสียง ส่วนเอโซมันเป็นชื่อเก่าของ Hokkaido ก็คือว่าง่ายๆมันเหมือนเป็นฟูจิของ Hokkaido เออประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นคาเฟ่ข้างหลังตรงเนี้ยมันจะเป็นคาเฟ่เรามาพักกินนู่นกินนี่กันนิดหน่อยก่อนเราจะเดินทางต่อไปที่ Niseko อย่างที่บอกไปว่าเราอยู่ใกล้ๆทะเลสาบโทยะใช่ไหมคือทั้งไอ้ร้านขนมจุดชมวิวที่เห็นเมื่อกี้แล้วก็ตรงเนี้ยมันอยู่ด้านบนของภูเขารอบทะเลสาบจุดเด่นของทะเลสาบโทยะก็คือตรงนู้นไอ้เกาะที่อยู่กลางทะเลสาบอะตอนเนี้ยเราอยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลสาบโทยะใช่ไหมแล้วถ้ามองไปฝั่งนู้นมันจะมีเมือง โทยาโกะออนเซ็นซึ่งเมืองโทยาโกะออนเซ็นเนี่ยคือเมืองที่เรามาพักในคืนแรกคลิปแรกของคลิปโนบุริเบสึ ซึ่ง พอมองมาแล้วมันจะเห็นทั้งทะเลสาบทั้งเกาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีภูเขาอยู่ไม่รู้เห็นในภาพเห็นไหมก็คือนิดนิดนึงตรงนู้นน่ะมันจะเห็นภูเขา Yotei อยู่อ่าแต่ว่าพอเรามาอยู่ฝั่งนี้มันทำให้ทุกอย่างที่เราเห็นมันไม่ได้อยู่ในซีนเดียวกันนะก็พามาดู จุดพักรถกัน นิดนึงคือกว่าจะมาถึงตรงนี้มันก็เย็นแล้วไงเพราะว่าวันนี้เราเดินทางมาจากฮาโกดาเตะ กว่าจะเดินทางมาถึงมันก็แบบ เรียบร้อยเตรียมมืดแล้วนี่เป็นหน้าหนาวด้วยมันยิ่งมืดเร็วนี่เพิ่งบ่ายสามเองนะแต่ว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวสี่โมงเย็นพระอาทิตย์ก็น่าจะตกแล้วล่ะเออแล้วก็ใครที่มาตรงที่พักรถตรงนี้เราก็จะมีกล้องส่องทางไกลไว้ส่องอีกฟากหนึ่งได้แต่ติดปัญหาหนึ่งตรงที่ว่าตอนนี้เราไม่มีเหรียญหนึ่งร้อยเยนอยู่กับตัวมันต้องหยอดหนึ่งร้อยเยนเพื่อให้ใช้ได้แต่ว่าไม่มีก็เลยไม่ได้ส่องก็ดูเท่าที่เห็นนี่ไปกันแค่นี้วิวก็สวยแล้วภาพสวยแบบแสงสวยอ่ะ อันนี้มี กรุ๊ป tour ทะเลสาบโทยะ เอาละครับขอต้อนรับสู่เช้าวันอากาศหนาวที่ Niseko ครับแล้วก็ข้างหลังเราตรงนั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิวยอดนิยมของที่ ที่ Niseko นะก็คือ ตรงนี้มีลอสันและข้างหลังมี background เป็นภูเขาไฟ Yotei ก็คือมันจะคล้ายๆกับไอไอแฟมิลี่มาร์ทที่แถวๆรอบๆภูเขาไฟฟูจิป่ะไออันนั้นแฟมิลี่มาร์ทหรือลอสันนะจำไม่ได้หรือเซเว่นอีเลฟเว่นไม่รู้แต่ว่า ร้านสะดวกซื้อพวกนี้มีอยู่รอบญี่ปุ่นถ้าใครเคยเห็นวิวร้านสะดวกซื้อที่อยู่ด้านหน้าของภูเขาไฟฟูจิ ที่นี่ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นลอสันแล้วก็มี background เป็นภูเขาไฟ Yotei และตอนนี้ตอนเช้าอากาศลบหนึ่งองศาอย่างหนาวอย่างน้อยตอนนี้วิวเป็นวิวตอนกลางวันแล้วถึงแม้ภูเขาจะไม่ได้สูงขนาดนั้นคือถ้าเราดูที่ความสูง หนึ่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เมตร มันจะไม่สูงขนาดนั้นถ้าเทียบกับภูเขาไฟฟูจิ แต่ว่าด้วยความที่ ภูเขาไฟมันไม่ใหญ่มาก แล้วทำให้เรามาอยู่ใกล้ได้พอสมควรใช่ไหมมันก็เลยเหมือนภูเขาไฟมันใหญ่ เออ เดี๋ยว ถึงจุดนี้แล้วเราขอเล่าเรื่องเมือง Niseko ที่เราอยู่กันนิดนึงแล้วกัน เมือง Niseko เนี่ยมันเป็น เมืองท่องเที่ยวที่คนนิยมมาเล่นสกีกันใช่ไหมนอกจากภูเขาไฟ Yotei ที่อยู่ข้างหลังแล้วไอ้ฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ยมันจะมีภูเขาที่คนใช้เล่นเป็นลานสกีกันก็คือจะมีกระเช้าดึงเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็เล่นสกีไหลๆๆๆลงมา แต่ว่า เราไม่เล่นโอเคปะ เราเราไม่เล่นสกีนู่นตรงนู้นคือลอสัน ตรงนู้นคือภูเขา Yotei แล้วก็ อีกฟากหนึ่งตรงนู้นที่เห็นอยู่หน่อยนึงนั่นน่ะคือลานสกี แต่ว่าลานสกีมันยังแบบว่าเขายังไม่เปิดให้เล่นนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูหนาวปลายฤดูใบไม้ร่วง มันทำให้หิมะที่อยู่ข้างบนนู้นน่ะมันยังไม่ขาวจั๊วมันยังไม่เนียนมันยังไม่หนา มันยังเห็นพื้นที่อยู่ใต้หิมะได้อยู่นิดหน่อยนะเขาก็เลยยังยังไม่เปิดให้เล่นสกีอ่ะเพราะว่าพื้นมันยังไม่ smooth พอ อืมนั่นแหละมันจะประมาณนั้น ก็คือมันอยู่ตรงข้ามกันภูเขาอยู่นู่น แล้วก็ลานสกีอยู่นู่น กลับมาในส่วนของที่มาที่ไปของเมือง Niseko นะก็คือตอนแรกอะเมือง Niseko ก็เป็นเหมือน ชุมชนปกติอะแบบชุมชนปกติเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวไอนุเหมือนกับที่อื่นๆของ Hokkaido แต่หลังจากที่ญี่ปุ่นทำการปฏิวัติเมจิ แล้วก็ทำการปฏิรูปกองทัพใหม่ทำให้ในช่วงนั้นรัฐบาลญี่ปุ่นทำการเชิญตัวนายพลคนหนึ่งจากออสเตรียมาเราจำชื่อไว้ได้เราจะขึ้นชื่อไว้ตรงนี้แล้วถึงเราจำชื่อได้แล้วก็ออกเสียงชื่อเขาไม่ถูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นอ่านตามนี้นะครับแล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่นายพลที่ว่านั้นมีโอกาสมาเที่ยวที่ Hokkaido แล้วก็ได้ปีนภูเขาไฟ Yotei แล้วก็เล่นสกีลงมาตอนนั้นเองคือตอนที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นได้รับรู้ว่าการเล่นสกีหิมะมันมีอยู่บนโลกแล้วก็ทำให้ความนิยมของกีฬาสกีเริ่มเพิ่มมากขึ้นในญี่ปุ่นมันก็ทำให้ในเวลาต่อมาเมือง Niseko ก็ถูกพัฒนาให้กลายเป็นเมืองรีสอร์ทสกีแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่เล่นสกีถึงแม้เราจะมาเมืองสกีที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่น แต่ว่าเราไม่เล่นสกี เดี๋ยว เราจะไปไหนต่อเดี๋ยวค่อย ว่ากัน แฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนฟุคิดาชิครับในระหว่างทางที่เราเดินทางรอบๆภูเขาไฟ Yotei แล้วก็สวน Niseko เนี่ยนะก็คือเราจะต้องผ่านที่เนี่ยครับมันเป็นเหมือนกับจุดพักรถแต่ว่าข้างในนั้นมันจะมีสะพานเดินข้ามลำธารไปดูสวนสวยๆ รายละเอียดที่นี่ก็คงไม่มีอะไรให้พูดถึงมากแต่เดี๋ยวเราจะมาพาเดินดูเดินวนกันแบบผ่านๆสักนิดหน่อยเก็บภาพมาให้ดูกัน เดินข้ามสะพานข้างล่างเป็น ลำธารแต่ว่าตอนเดินผ่านนี่คือแบบมันจะยุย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  เหมือนแบบว่า <laughs> ไม่ปลอดภัยแต่มันน่าจะปลอดภัยดีแหละมันเหมือนเดินอยู่บนเยลลี่เลย ก็สวยดีนะ บรรยากาศใช้ได้เลย แต่มันไม่ได้ใหญ่นะก็คือมีตรงนู้นมีน้ำตก แล้วก็มีลำธารเขาเรียกอะไรนะ รางส่งน้ำอ่ะคือเขาบอกว่าน้ำที่เนี่ยมันสะอาดมากจนกินได้เลยเดี๋ยวเราลองไป สกรึปหน่อยแล้วกัน แล้วก็เหมือนว่ามันจะมีแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งของเนินตรงนี้ไปอีกเออแต่เราน่าจะไปแค่นี้แหละเรามาแวะเฉยๆ อ่ะแล้วจากที่เขาบอกว่ามันสะอาดจนดื่มได้งั้นเราก็ต้องสกรึปหนึ่งอึ๊บ โอ้รสชาติดีกว่าน้ำที่โรงแรมอีกดีกว่าน้ำก๊อกโรงแรมเยอะเลย มันก็น้ำปกติแหละแต่ว่าน้ำที่โรงแรมมันแย่ ตอนนี้ถึงแม้คลิปนี้จะชื่อ Niseko แล้วก็ยังไม่จบคลิปดีแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะออกจาก Niseko กันแล้วครับและนี่คือวิวสุดท้ายของภูเขาไฟ Yotei ที่เราจะเห็นกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ มีแถมถ่ายอย่างอื่นข้างนอกโซนนี้เพิ่มเติมกันให้ดูนิดหน่อยแล้วกันเป็น พระจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนไปอยู่ที่นั่นแล้วโอเคปะ <laughs> หายใจเป็นไอเลย หลังจากที่เราออกมาจาก Niseko มาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่โจซังเคครับมันเป็นเขตออนเซ็นเมืองชุมชนออนเซ็นเล็กๆแต่ว่า ที่เราจะไปเนี่ยมันจะเป็น เหมือนอะไรสะพานสีแดงเราจะพาไปถ่ายกันเรามาแวะนิดหน่อยก่อนเดินทางต่อเนี่ยบรรยากาศมันก็จะ ประมาณนี้ในฤดูหนาวใบไม้อะไรจะไม่ค่อยมีตรงนู้นเป็นลำธาร มันมีทางให้ลงไปอยู่ตรงนู้นนะแต่ว่าเห็นป้ายเขาบอกว่าถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะมันจะปิดไม่ให้ลงไปข้างล่าง นี่ไงป้ายนี้เขาบอกว่า ปิดตอนฤดูหนาว และตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวทำให้เราลงไปข้างล่างไม่ได้แต่ลำธารข้างล่างก็ สวยดีน้ำใสๆแล้วก็ข้างหน้า เป็นสะพานสีแดงเห็นไหมหลังแนวต้นไม้ เราจะขึ้นเป็นไทยตรงนั้นนิดหน่อยก่อนที่จะไปต่อ นี่วิวสะพานแดงก็ดูใช้ได้คือถ้ามองจากฝั่งของกล้องเนี่ยเข้ามามันจะดูไม่แดงเท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนว่ามันเป็นทิศที่โดนแดดอะสีสะพานเลยซีดแต่ถ้าไปดูข้างหลังเนี่ย อันนี้แดงกว่าใช่ไหมเพราะมันอยู่ในร่มไม่โดนแดด มันจะแดงแบบแดงด้านเดียว เหมือนว่าข้างล่างมันจะเดินลงไปได้อีกนะแต่ว่าเอ๊ะเดินไปดีไหมวะ เดินไปไหนกันแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตอนนี้เราข้ามฟากสะพานมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเดินดูข้างล่างกัน นิดนึงนิดนึงก่อนไป ลื่นเหมือนกันนะทางลงเนี่ย เรียบร้อยจบแล้วโอเคไปต่อ เราจะมาปิดท้ายคลิป Niseko ด้วยที่นี่กันครับเนินพระใหญ่หรือในชื่อภาษาอังกฤษ Hill of the Buddha หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นอัตมะไดบุตสึแต่ถึงเราจะพูดว่าพระแต่ว่า ข้างหลังเราตรงนี้มีแต่โมไอเพราะว่า พระเนี่ยอยู่ทางนู้นเห็นเนินนั่นไหมเนินแบบ แล้วก็มีตุ่มขึ้นมานิดหนึ่งตุ่มที่เห็นตรงนั้นน่ะคือ คือเหม่งของพระพุทธรูปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่นี่กันปิดท้ายเนาะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาเรื่อยๆจนนั่นอยู่ข้างในนั่นแหละครับแต่ก่อนเข้าไปเดี๋ยว อธิบายรายละเอียดของที่นี่นิดนึงก่อนว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแบบ นานเป็นร้อยปีอะไรถ้าเราจำไม่ผิดมันเพิ่งถูกสร้างเสร็จเมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบห้า นี่เองนะออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังของญี่ปุ่นทาดาโอะอันโดะ เราไม่รู้จักหรอกว่าเขาเป็นใครหรือว่าเขาออกแบบอะไรมาบ้างแต่ว่าความน่าสนใจที่นี่มันคือเรื่องของงานออกแบบเหตุผลที่เราบอกว่าข้างในนั้นจะมีพระพุทธรูปใช่ไหมแล้วมันจะมีโดมที่อยู่รอบๆนี้ไอ้โดมโดมที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยจะปิดรอบพระพุทธรูปแล้วก็โผล่ขึ้นมาแค่หัวเหม่งเป้าหมายของเขาเขาต้องการทำให้คนรู้สึกว่า อยากรู้อยากเห็นนะอยากมาเห็นของจริงไม่ใช่เห็นแค่จากข้างนอกเพราะว่าถ้าตามดูตามชื่อญี่ปุ่นน่ะมันจะหมายถึงหัวพระพุทธรูปมันจะไม่ได้หมายถึงแบบเนินพระใหญ่อะไรอย่างนั้นนะ ในในภาษาญี่ปุ่นนะมันจะหมายถึงหัวพระพุทธรูปเป้าหมายคือ ให้คนที่เห็นจากด้านนอกอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้ทำให้เดินทางเข้ามาข้างในแล้วก็รอบๆโดมทั้งหมดเนี่ยนะจะมีการปลูกต้นลาเวนเดอร์ไว้เป็นแบบแสนๆต้นเลยเอ่อถ้าจะให้เห็นชัดๆมันต้องไปเห็นจากข้างนอกอะแล้วก็ถ้าอยากให้สีสวยๆมันต้อง ไม่ได้มาตอนเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ฤดูหนาวดอกลาเวนเดอร์มันไม่บานเราไม่รู้หรอกว่ามันบานตอนไหนฤดูร้อนมั้งฤดูใบไม้ผลิเหรอเออถ้าอยากเห็นตรงนี้ให้มันม่วงๆให้หมดรอบเนินเนี่ยนะก็คือต้องมาในฤดูที่ลาเวนเดอร์มันบาน เข้ามาข้างในแล้ว นี่ อยู่ตรงนี้ข้างบนจะมีแสงโผล่มาเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูใกล้ๆนะ เข้ามาข้างในแล้วก็จะเห็นได้ว่าข้างบนนั้นน่ะจะเปิดช่องไว้ให้แสงเข้าเหมือนว่าเขาจงใจออกแบบให้แสงเข้ามาแล้วมันนวลๆน่ะทุกอย่างมันดูแบบว่า ฟุ้งๆเป็นออร่าเบาๆแต่ว่าไม่ใช่แสงแข็งจนแสบตาแต่เอาจริงๆถ้า พูดถึงเรื่องความสวยเราอาจจะต้องดูเรื่องช่วงเวลาของวันที่มาที่นี่นิดนึงนะอย่างของเราเราถ่ายภาพจากด้านหน้าของเนินน่ะแล้วมันไม่สวยเพราะว่าพระอาทิตย์อ่ะมันอยู่ด้านหลังแล้วมันย้อนแสงเพราะตอนนี้เป็นช่วง เที่ยงกว่าๆบ่ายโมง แนะนำว่าถ้าอยากได้มุมแสงสวยๆมาตอนเช้ามาตอนเช้าแล้วแสงมันจะอยู่ด้านหลังเราพอดี ในส่วนของกำแพงเนี่ย มันจะเป็นทุกอย่างที่เห็นน่ะหินคอนกรีตทุกอย่างจะเป็นเรียกอะไรนะสไตล์แบบโมเดิร์นสัจจวัสดุก็คือไม่มีการย้อมสีอะไรทั้งนั้นรอบๆตรงนี้ก็จะมี พระพุทธรูปองค์เล็กๆตอนนี้เรามานั่งอยู่ด้านหลังพระพุทธรูป คือรอบๆพระพุทธรูปก็จะมีที่นั่งอย่างเงี้ยเราจะมานั่งก็ได้หรือว่าเดินรวดเดียวก็ได้อันนี้เรามา หามุมนั่งเล่นพูดเล่นถ่ายเล่นให้ดูเฉยๆแต่โดยรวมเราว่าที่นี่สวยดีเออเจ๋งน่าแวะมาคือน่าจะมีอะไรให้ทำไม่มากแต่ว่าถ้าคนที่ชอบสถาปัตยกรรมชอบดูงานออกแบบ ก็จะ ก็จะชอบอ่ะ อ่าแล้วก็สำหรับคนที่เดินเข้ามาจากประตูแล้วมันก็มีทางเดียวให้เข้าแหละตรงนี้มันจะมีเหมือนที่นั่งอยู่ด้วยสำหรับไว้เสพสถาปัตยกรรมแล้วก็ดื่มด่ำในรสพระธรรม แล้วก็จ้องมองพระพุทธรูปตาดา ด้านข้างนี้ก็มีของขอสักทีเถอะ อันนี้เขาทำไงเขาให้หวดเหรอ ยังดังเลย นี่ เดี๋ยวทำปั๊มเอ่อของชำร่วยกลับไปหน่อย เดี๋ยวกันมันต้องเริ่มยังไง มันต้องเอาสีแดงเริ่มก่อนใช่ไหม ข้างล่างมันจะเป็นตายาง มันจะติดไว้เนี่ย เริ่มมาก็ไม่ตรงละ ได้ได้อยู่ ไม่ตรงแต่ได้อยู่ ไป station ต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวหนังสือ นี่อันสุดท้าย อันนี้ทิศไหนเนี่ย อ๋อ โอเค จิ้มข้างๆ ปึ๊บ ว้าโอเค สวยงามไหมไม่รู้ แต่ว่าได้อันไหนก็เอาแบบนั้นเลย ตัดยัง ยังไม่ตัดอ่ะ จบคลิปแล้ว จบคลิปแล้ว โอเคนะ จบคลิปแล้ว แค่นี้แหละ